อ้าวอิง วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ พวกเราสองคนนะมัวแต่ไปเลือกซื้อกระเป๋ามา คอลเลกชันก็เพิ่งออกใหม่เลยนะ ดูดิสวยไหม เราก็เลยต้องรีบไป ดีนะ พวกเราสองคนสนิทและเป็นลูกค้าเขามานานอะ ถ้าแปลกหน้าอย่างเธอไปอะรับรองหมดสิทธิ์ นี่ถ้าอยากได้แบบพวกเราอะบอกนะ พวกเราอะช่วยได้ ฝน อย่างอิงอะนะ จะมาใช้กระเป๋าแบรนด์หรูๆอย่างพวกเรา มันแพงเกินตัวใช่ไหมอิง
ใช่จ้ะ เราใช้เท่าที่เรามีเราก็พอใจแล้ว งั้นเราไปก่อนนะ
ฝนทำไมถึงไปพูดแบบนั้นกับอิงอะ รสนิยมอิงกับพวกเราอะต่างกันจะตาย ฝนก็แกล้งพูดให้อิจฉาไปอย่างนั้นแหละ กินกาแฟดีกว่า เฮ้ย ฝนฝนฝนดูนี่นี่ร้านคุณพาวอะมีเสื้อผ้าออกแบบมาใหม่อีกแล้วอะ ไหน ดูสิ โอ้โห แบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะ งั้นเย็นนี้เราแวะไปดูกันไหมแล้วค่อยเลยไปร้านขายกระเป๋า อิง เธอสนใจไหมมาดูดิ
ไม่อะ ฉันไม่อยากทำอย่างอื่นเวลาทำงาน ฉันกลัวเจ้าของบริษัทเขาจะว่าเอา
เธอว่าใครอิง เธอไม่สนใจก็ไม่ต้องมาพูดจาแดกดันกันก็ได้ไหม
ฉันพูดจริงๆ ถ้าพวกเธอสองคนเป็นเจ้าของธุรกิจขึ้นมา พวกเธออาจจะคิดแบบฉันก็ได้นะ
ฝน เอกสารจัดซื้อที่พี่ให้ทำได้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ฝนกำลังเร่งทำให้อยู่ค่ะ
เร่งให้การเล่นมือถืออยู่เนี่ยนะ พี่ขอก่อนเที่ยง
ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คราวหน้าฝนโทรสั่งให้ไปส่งได้ใช่ไหมคะพี่หมู
ได้ค่ะ ลูกค้าประจำ เรายินดีให้บริการ
ไปกันเถอะฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรากระเป๋าไปอวดอีอิงให้ฉันเล่นกัน อิง ดูสิ วันนี้พวกเราสองคนได้คอลเลกชันใหม่ ทั้งเสื้อผ้า ทั้งกระเป๋าเลยนะ
ก็สวยดีนะ พวกเธอสองคนใส่แล้วมันก็สวยไปหมดแหละ
นี่เธอไม่คิดอยากจะได้บ้างเหรอ
เราใช้ของเท่าที่เรามีก็พอแล้ว เราไม่อยากใช้อะไรที่มันเกินตัว
ก็จริงของเธอ ใช้ตามสภาพตัวเองแหละเนาะ ไปทำงานดีกว่า โอ๊ยยังไม่ทันอะไรเลยเงินเดือนก็จะหมดซะแล้ว ของฟ้าก็เหลืออยู่ไม่ถึงพันนะ เราจะทำยังไงดีอะทีเนี้ย เดือนเนี้ยเราใช้เงินหมดไปกับพวกเสื้อผ้า แล้วก็กระเป๋าพวกเนี้ยเยอะมากเลย ฝนช่วยกันคิดสิไม่งั้นเรามีเงินใช้ไม่ถึงสิ้นเดือนแน่ ฟ้าฝนคิดออกแล้ว เราก็เอาเสื้อผ้าพวกเนี้ยไปลงขายสิของแบรนด์ดังๆทั้งนั้นขายถูกๆใครๆก็อยากได้จริงไหม จะรออะไรล่ะ ถ่ายรูปแล้วก็ประกาศขายกันเลย มีคน CF ชุดหมดเลยอ่ะฟ้า แล้วเขาโอนกันมาหมดหรือยัง โอนกันมาหมดแล้ว แต่ต้นทุนร่วม 20,000 ขายได้ทั้งหมด 6,000 เอายังไงต่อดีอะฝน แต่เรายังมีกระเป๋านะ ฟ้า ฝนคิดออกแล้ว เราก็เอากระเป๋าไปขายแล้วก็เอาเงินทั้งหมดมาจ่ายค่าเสื้อผ้าก่อน รวมแล้วอะไม่พอแน่ๆ พอสิ
ยืมเงิน พวกเธอจะยืมเงินไปทำไมตั้ง2-3 หมื่นอ่ะ
คือพ่อเราหมุนเงินไม่ทันอะ เขาต้องซื้อของเข้าร้าน ใช่เงินพวกเราสองคนไม่พออะเลยอยากให้เธอช่วย
ฉันช่วยพวกเธอได้นะ ถ้าพวกเธอสองคนพูดความจริง
พวกเราจะโกหกเธอทำไมล่ะเราจะต้องส่งเงินให้ทางบ้านจริงๆ
ผมมาเก็บค่าชุดที่คุณเอามาจากร้านคุณเผาครับ ตอนนี้ผมรออยู่หลังตึกนะครับ
คือ ตอนนี้ฟ้าอยู่ข้างนอกอะค่ะ คงยังไม่ได้เข้าออฟฟิศนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่ อย่าเบี้ยวล่ะ
ค่ะ อิง ฉันยังบอกความจริงแล้ว
พี่เข้าใจแล้วค่ะ การที่พวกคุณซื้อของเงินผ่อน แล้วเอาไปขายโดยที่ยังผ่อนไม่หมด พี่ว่ามันไม่โอเคนะคะ
พี่ช่วยกรุณาพวกเราสองคนหน่อยได้ไหมคะ ช่วยรับกระเป๋าคืนโดยที่ไม่เสียค่าปรับได้ไหมคะพี่ พวกเรายังมีหนี้ร้านเสื้อคุณพาวอีกอะค่ะ แต่เราเงินไม่พอ
พี่ว่าน้องถามเจ้าของร้านเองดีกว่าค่ะ
แล้วพี่ไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอคะ แล้วเราจะเจอเจ้าของร้านได้ตอนไหนคะพี่
เขาก็นั่งอยู่ข้างน้องไงคะ
ใช่ ฉันเอง ฉันรู้เรื่องที่พวกเธอสองคนมาซื้อของร้านฉันแล้วแหละ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คราวหน้าฝนโทรสั่งให้ไปส่งได้ใช่ไหมคะพี่หมู
ได้ค่ะ ลูกค้าประจำ เรายินดีให้บริการ
ไปกันเถอะฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรากระเป๋าไปอวดอิงให้ฉันเล่นกัน
เขามาซื้อกระเป๋าเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ แต่เป็นเงินผ่อน พี่ก็สงสารนะคะ เงินเดือนไม่เยอะ แต่เลือกใช้ของที่ราคาเกินตัว
เวลาจะสอนเขาเองค่ะ พูดไปตอนเนี้ยเขาคงไม่รับฟังหรอก งั้นฉันจะช่วยรับกระเป๋าคืนแล้วกันนะ และให้ยืมเงินไปจ่ายค่าชุดเขา
ขอบใจมากนะอิง ขอบใจมาก ถ้าเรามีเมื่อไหร่เราจะรีบเอาเงินมาคืนเลยนะ
ฉันไม่อยากได้เงินคืนหรอก ฉันแค่ต้องการให้พวกเธอสองคนอะใช้วันหยุดมาทำงานเพื่อหักหนี้ แต่ถ้าพวกเธอสองคนไม่ทำก็ ไม่เป็นไรนะ
ได้ พวกเรายินดี
งั้นแปลนตกลงนะ เข็ดไหมล่ะพวกแกสองคนเนี่ย
เข็ดแล้วจ้ะอิง ว่าแต่มีกระเป๋าออกใหม่ไหมคะ ใช่
โอ้ยไหนบอกเข็ดไง
แต่กระเป๋ามันสวยนะ ใช่กระเป๋าสวยมากเลย